สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการ JustTalk บันเทิงวันนี้นะคะอยู่กับบ้าจ่างนะคะทีวีพูลค่ะอย่าลืมนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวประเด็นเด็ดๆนะคะกดไลค์กดแชร์เพจ TVPOOL Official แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะและคุณจะได้ข่าวก่อนเขาก่อนใครแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าวันนี้เป็นประเด็นร้อนไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราจะรวมประเด็นร้อนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะมาทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันค่ะเริ่มด้วยที่ประเด็นแรกนะคะหลังจากที่ได้เลิกลากับหนุ่มเนเงินไปนะคะถือว่าเป็นข่าวแบบว่าใหญ่โตมโหระทึกมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าได้มีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางคอนเสิร์ตและหลังจากนั้นนะคะได้ออกมาพูดกันว่าทั้งหนุ่มเนเงินแล้วก็สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยได้เลิกกันแล้วค่ะพอเลิกกันปุ๊บชาวเน็ตจับตาปั๊บเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสาวเจนนี่ไปมีหนุ่มหวานใจคนใหม่นั่นก็คือหนุ่มยิวนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะรายการJustTalkบันเทิงแล้วก็บ้าจากเองนะคะได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันไปแล้วสามารถไปดูคลิปกันได้นะคะ
นี่ได้เลิกลากับหนุ่มเนเงินไปแล้วก็เปิดตัวนะคะหวานใจหนุ่มคนใหม่นั่นก็คือหนุ่มยิวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เปิดตัวได้ไม่นานนะคะก็มีกระแสดราม่าอีกแล้วค่ะเพราะว่านะคะคนจับตามองว่าหนุ่มยิวเนี่ยทำไมไม่เห็นไปทำงานที่สภ.ตำรวจเลยพอมีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะหนุ่มยิวก็เลยได้ออกมาให้ข่าวว่าอ๋อก็ได้มีการ work from home ครับนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้นะคะผู้กำกับนะคะได้มีการตรวจสอบแล้วก็สั่งย้ายหนุ่มยิวนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าหนุ่มยิวจะได้กลับมาทำงานที่จุดเดิมหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ข่าวเล่ามานะคะเพราะว่าหนุ่มยิวก็เส้นใหญ่อยู่อันนี้ป้าจ๋าไม่ได้พูดเองนะคะฟังมาอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วก็ประเด็นล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะมีข่าวออกมาค่ะจากเพจเจ๊มอย108เพราะว่ามีรูปภาพของคุณพ่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไปยืนขายกล้วยทอดกันแล้วก็ชาวเน็ตนะคะต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเพราะว่าเลี้ยงหนุ่มยิวได้มีการแบบว่านู่นนี่นั่นได้แต่ให้พ่อตัวเองไปยืนขายกล้วยทอดได้อันนี้บ้าจ่างไม่ได้พูดเองนะคะบ้าจ่างไปอ่านในคอมเมนต์มานะคะซึ่งตัวบ้าจ่างเองนะคะบ้าจ่างก็ได้เข้าใจ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเพราะว่า feel คุณพ่อไม่ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้มีการเลี้ยงดูคุณพ่อนะคะไม่ได้ทอดทิ้งเป็นอย่างใดแต่ว่าอาจจะแบบเลี้ยงดูแบบในสิ่งที่คนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยมองไม่เห็นก็ได้นะคะซึ่งเราต้องเปิดอกเปิดใจนะคะเพราะว่าสมัยนี้เราต้องยอมรับว่าโซเชียลมันมาแรงกันจริงๆค่ะจบไปแล้วนะคะกับสามประเด็นร้อนกับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะบะจากทีวีพูลเองนะคะแล้วก็ทางช่องทีวีพูลเองต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะคะขอให้ฝ่าวิกฤตดราม่าครั้งนี้ไปได้ค่ะขอบคุณนะคะ